เอาอีกแล้วครับทุกคนวันนี้อาโอกำลังจะไปรับออมเล็ตนะครับผมเวลาเลิกเรียนก็คือสี่โมงนะครับฝนดันตกพอดีเลยครับผมตอนนี้อาโอก็เลยไปรับไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับไม่อย่างนั้นถ้าขาขับรถนะครับผมออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาจะไม่สบายนะครับ เนื่องจากว่าออมเล็ตเฌอเบ็ทเขาป่วยง่ายนะครับดูสิทุกคนทำไมฝนฟ้านี่ทำกับเราได้นะเนี่ยโอ้โห ดูสิครับ เดี๋ยวยังไงแล้วเราไปเจอกับพี่ออมเล็ตในโรงเรียนนะครับ
และตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ อาโอจึงสามารถขับรถออกมารับน้องออมเล็ตกับเฌอเบ็ทได้นะครับผม และนี่ก็คือเส้นทางการเข้าไปรับออมเล็ตและเฌอเบ็ทของเราในวันนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาจะบ่นว่าเรามารับช้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนฝนตกหนักนะครับ แล้วอาโอมารับแบบสายมากครับ ห้าโมง กว่าๆเลยครับออมเล็ตเขาก็สงสัยครับทำไมเอามารับช้าจังนะครับผมเอาก็บอกว่าฝนตกหนักมาไม่ได้นะครับ ไปเราเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ว่าพี่ออมเล็ตเขาจะรอเรานานหรือเปล่านะครับผมตามมาเลยครับทุกคน นั่นครับออมเล็ตกำลังเดินมาแล้วนะครับผมไปเอากระเป๋ามานะครับ น้องเฌอเบ็ทก็เดินตามติดเป็นเงาเลยนะทุกคน โอ้โห แล้วดูพี่ออมเล็ตสิเนี่ยเชือกรองเท้าก็ไม่ผูก
โอ้ พี่เล็ตพี่เล็ตโอ้ยเอาพี่เล็ตถือถือให้โอหน่อยโอถ่ายอยู่นะเดี๋ยวมัดให้
เอาโอออมเล็ตขาพลิกเมื่อวาน
ขาไปทำอะไรมา
ออมเล็ตออมเล็ตไม่ได้เรียนพละเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าออมเล็ตขาพลิกเมื่อวาน ออมเล็ตเล่นปลาเป็นปลาตายออมเล็ตวิ่ง
กินออมออมเล็ตกินเผ็ดเหรอ
มันคนละพริกกัน่ครับอาโอ
ไม่ใช ออมเล็ตพลิกออมเล็ตขาพลิกไม่ใช่เป็นพริกพริกที่มันเป็นอันนี้นะ
อาโอก็แกล้งออมเล็ตเขานะครับผม ไปกันครับทุกคนพอเรามัดเชือกให้พี่ออมเล็ตเสร็จแล้วเราก็ไปขึ้นรถกันดีกว่านะครับออมเล็ตเขาก็จะจูงมือน้องนะครับผมถือกระเป๋านะน้องเขาก็จะชอบวิ่งซนนะครับไปทั่วเลยนะครับพี่ออมเล็ตต้องคอยจับมือเอาไว้นะครับไม่งั้นน้องนี่วิ่งไปทั่วเลยนะครับผมส่วนน้องนะเห็นพี่ออมเล็ตร้อนๆเหนื่อยๆนะก็เอาสมุดมาพัดให้นะครับผมเป็นพี่น้องที่น่ารักกันจริงๆเลยนะครับผมพี่น้องคู่นี้ ในระหว่างที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเดินมาขึ้นรถนะครับเขาก็จะเดินคุยกันตลอดทางเลยนะครับผมเป็นพี่น้องที่น่ารักจริงๆนะครับเขาคุยกันแบบไม่หยุดเลยไม่ไม่สนใจใครเลยครับไม่สนใจแม้กระทั่งอาโอเลยเสียใจจังเลย
ออมเล็ตถือกระเป๋าให้น้องหน่อย
แม่เดี๋ยวชนอันนี้นะ ไม่ชนไหน
ออมเล็ต ออมเล็ตแล้วออมเล็ตจะนั่งยังไงอ่ะ
ก็เช็ดสิ
เอาอะไรเช็ดอ่ะโอ้เปียกหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
มีผ้าเหรอ มีผ้าไหมเอามีผ้าให้นะครับนี่ผ้าอยู่นี้อ่ะใครอ่ะใครอยากจะเช็ดอาสาเช็ดอ่ะน้องเช็ดเช็ดนะอ่ะเช็ดเบาะเช็ดเบาะที่ตัวเองนั่ง โอ้โหน้องเฌอเบ็ทเขากำลังเช็ดนะครับเช็ดจะได้ไม่ก้นจะได้ไม่เปียกใช่ไหม
เจ็บ ถ้ามีแบบพิงด้วย
เช็ดให้ทั่วเลย ข้างบนอ๋อเช็ดให้ไม่เด็ดพิงนะพี่เด็ดหลังจะได้ไม่เปียกใช่ไหมดูสิน้องเขาฉลาดมากเลยนะครับ เช็ดเช็ดโอ้ย
เอาวนกัน
พี่ทีมเด็ดเขาก็ช่วยนะไม่ได้ไม่ช่วยนะนี่ถือกระเป๋าให้น้องหนักมาก น้องก็เช็ดนะครับ
โอ้ยเชื่อเป็นที่เอาเอาเอาหนังสือไว้เลยเนี่ย
หนังสือเยอะมากเลยไหมโอเคหมดหรือยังมาเอาช่วยดีกว่า นี่เช็ดเช็ด เก็บเก็บ
โอ้มีผ้าแล้วมาก
มีผ้าเยอะใช่
โอ้ ใส่กระเป๋า
นี่ครับผมเราก็จะเอากระเป๋าของใส่ในนี้นะครับ เอาให้กระเป๋าใส่ กระเป๋าน้องเชอร์โอ้ยยกไม่ไหวแล้ว
ระวังหายนะถ้าหายพี่ไม่ทำให้ใหม่ ไม่เอาแมว เอาแมว เอาแมวหายอ่ะ
ไปแล้วนะทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
โบนาจานาบาโนโม โบนาบานาโอ
คุยกับ เอฟ ซี ได้นะ
เฮ้ย อุ้ยเฌอเบ็ทสมุดตก เอ้ยอย่าอย่า ว้าวสมุดตก สมุดตกเนี่ยมันหายไปแล้ว มือพี่มันหาย เนี่ยช่องมันก็ เธอพี่ขอโทษนะพี่จะไม่ทำให้แล้วนะ ได้อันนี้จะได้ขายเชอเบต
เฮ้ยจอดห้ามจอดจอด
เฮ้ยเฮ้ย พี่เอาแมวหนูแล้วนะขายของแบบนี้เลยอ่ะ
เค
ค่ะ หนูแล้วได้ขายของแบบนี้เลยได้ไหม
ได้ได้
ได้ ออมเล็ตกำลังกลับบ้านค่ะ นี่แล้วก็เฌอเบ็ทด้วย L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  เฌอเบ็ทก็เล่นหนังสืออะไรก็ไม่รู้
และก่อนที่เราจะเข้าบ้าน อาโอก็จะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมาแวะที่ร้านคุณยายนะครับ พอเราซื้อขนมของเล่นอะไรกันเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านนะครับ
และนี่นะครับเราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเฌอเบ็ทกระเป๋าหนูไปหยิบกระเป๋ามาเลยกระเป๋าอยู่ไหน
โอ้เมื่อกี้ไม่เห็นฟ้าแลบอ่ะ
ฟ้าแลบใช่ไหมฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับโหน้องเฌอเบ็ทเขาหยิบไม่ถึงนะทุกคนเดี๋ยวเอาช่วยนะครับอ่ะน้องเฌอเบ็ทโอเคนะครับผมแล้วเราก็เข้าบ้านกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้ไลค์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวเมื่อกี้ต้องพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ?